สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้มีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า ในส่วนของตัวรุ่น 4 ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์ธรรมดานั่นเอง เดี๋ยวพามาชมความสวยงามอุปกรณ์ตกแต่งการโหลดจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งว่ามีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้า จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่นะ ทางด้านล่างนี่นะครับ ทางไฟก็จะเป็นไฟหน้าแบบนะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอก จะเป็นแนวตั้งนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น 4 ประตูยกสูงของเรานั่นเอง สีวันนี้จะเป็นสีเงินเซอร์เมดหรือว่าสีเทาดำของเรา ในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งดูทางด้านข้างก่อนเลยนะ โหลดได้แบบนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวในส่วนของโปรแม็กซิ่งพร้อมโหลดจัดทรง ในส่วนของแม็กวันนี้ที่จัดให้ลูกค้าในส่วนของแม็ก N5 นะครับ ZE นะครับในส่วนของออฟแบบลึกๆกันเลยทีนี้ลายจะคล้ายไก่เกตเวลนะ ในส่วนของลายวัยรุ่นรู้ดีนะครับ ในส่วนของลายนี้ ขนาดยาง 255/55 R18 การจัดทรงแบบล้อไม่ล้นในซุ้มนะครับ เพราะว่าตัวยกสูงของเราเนี่ยซุ้มล้อตัวนี้จะกว้างกว่าตัวต่ำนะครับ ปกติ ในส่วนของบันไดข้างมีมาให้ด้วยนะ ในส่วนของตัวยกสูงมาพร้อมนะครับ ในส่วนของทางด้านท้ายก็จะเป็นแม็กแบบออฟลึกๆกันเลยทีเดียว นี่เลยนะครับ แล้วก็การจัดทรง ไม่ล้นนะครับ เพราะว่าซุ้มล้อตัวนี้มันจะโป่งกว้างนะครับตำรวจไม่จับแน่นอน ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นแบบโคมดำมาพร้อมกับไฟท้ายแบบหลอด LED ตอนคืนแบบว่าสวยงามกันเลยทีเดียว มาพร้อมในส่วนของตัวกันชนทางด้านท้ายตัวนี้มาจากโรงงานนะ มีกล้องส่องหลังให้ด้วย ดูความสวยงามทางด้านข้างก่อน นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมความสวยงามทางด้านภายในและอุปกรณ์ต่างๆ ในตัวรถนะ มาเลยครับ ชมกันเลยในส่วนทางด้านหน้านะครับ ของผู้ขับขี่ก็จะเป็นเบาะแบบเบาะหนังแล้วนะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ3ก้านพร้อมมัลติฟังก์ชันแบบครบๆเลย นี่หุ้มหนังที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็หุ้มหนังในส่วนของแป้นเกียร์ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ มีจอขนาดใหญ่ แล้วก็ทางด้านคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหนังนะครับ หุ้มหนังด้วยนะครับ ที่พักแขนก็หนังนะครับ ทางด้านข้างที่โดดเด่น กระจกออโต้ลง ออโต้ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพับเก็บกระจกมองข้าง ตัว Z ของเราจะมีแล้วนะ แล้วก็ปรับเลนองศาได้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของกระจกมองข้าง เห็นไหมครับ อุปกรณ์ครบๆแบบนี้ สวยงามกันเลยทีเดียวนะ มาดูทางด้านท้ายต่อเลย ทางด้านท้ายกว้างขวางเลยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะ มีแอร์หลังให้ด้วยในรุ่นของตัว Z ของเรา เห็นไหมครับความสวยงามกล่องเก็บแว่นตาทางด้านบน เพดานสูงนะทัศนวิสัยในการมองทางด้านหลังนะครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าโล่งโปร่งสบายแน่นอน สำหรับโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับในส่วนของรุ่น 4 ประตูยกสูงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น LDA รุ่น Z นะถ้ารุ่น Z ตัวนี้ใช้เงินดาวเพียง 49,000 บาทพร้อมจัดทรงแบบนี้เลยนะครับสนใจไหมครับถ้าสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอนครับการันตีในส่วนลดของแถมจัดเต็มไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถที่จะออกรถได้ง่ายๆนะครับเพียงโทรหาผมเท่านั้นเองผมมีบริการถึงที่กันเลยทีเดียวส่งมอบก็ถึงหน้าบ้านนะขายถูกที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยต้องผมคนเดียวนะครับสุพจน์อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับแล้วพบกันในส่วนของนะครับวิดีโอไลฟ์สดในครั้งหน้านะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับเจอผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักนะครับ0819713914 ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ